สวัสดีครับท่านผู้ชม ผมเทนนิสฟิตจุงเบยนะครับ อยู่ในช่วงเชฟกระทะดำนะฮะ challenge เชฟกระทะดำ อี พี ที่ อี พี ที่ที่เท่าไหร่แล้ว เฮ้ยใช่เหรอ เฮ้ย ไกลไป ประมาณ อี พี ที่สี่นะฮะใช่ไหม ซีดากล้วยแล้วก็ไข่นะ อี พี ที่สี่นะฮะเราจะมา นี่คือ ปลาไหลไฟฟ้านะครับท่านผู้ชม เราจะมาทำผัดเผ็ดปลาไหลไฟฟ้านะท่านผู้ชม โดยกระทะดำของเรา นี่โอเค เดี๋ยวเราไปหาวัตถุดิบกัน ไป กระเทียม ใบมะกรูด ตะไคร้ อ่าท่านผู้ชม เราจะมาซอยตะไคร้นะฮะ ท่านผู้ชม ตะไคร้ซอย ซอย ปลูกเองนะอันนี้ผมปลูกเองนะผมไม่ได้ลอยเข้ามานะฮะ อืมก้อนเป็นกลมๆนะท่านผู้ชมนี่ครับผมทำเป็นประมาณนี้ฮะท่านผู้ชม โอเคตะไคร้ผ่านไปเอาละท่านผู้ชมแล้วเข้าสู่การตำนะ เราจะใส่อันนี้ลงไปนะท่านผู้ชมใช่ไหม นี่มันคือตะไคร้กับใบมะกรูดลงไป โอเคแล้วก็ พริกลงไป นี่นะฮะแล้วก็ พริกลงไป นะชอบพริกก็ใส่ลายชอบ ชอบเผ็ดๆก็ใส่นิดหน่อยนะท่านผู้ชม เข้าใจไหมครับ เอานะท่านผู้ชม ตะไคร้ลงไปเอ้ยใบเอ้ยเริ่มอะไรวะกระเทียมเออ พอไม่ขั้นเอา ขั้นเอาชอบเผ็ดเลย อันนี้ใส่เข้ากันมาอ๋ออันนี้ใส่ทีหลัง มาท่านผู้ชม ตำ เดี๋ยวท่านผู้ชม ตำ เราต้องตำให้มันเข้ากัน ให้มันละเอียดละเอียดเลยนะ อืม เริ่มแหลกแล้ว มาดูใกล้ๆนะท่านผู้ชม มาเลยมาเลยซุปมาเลยท่านผู้ชมมาดูนี่นะท่านผู้ชมแหลกแล้ว อืมแดงจึงๆเลยนะท่านผู้ชมนี่คือเครื่องปรุงของเรานะเอ้ยเครื่องแกงนะฮะพูดผิด ขออภัยด้วยนะท่านผู้ชม <laughs> มาครับ นี่ ท่วมเลยนะท่านผู้ชมโอเค สุดยอดกดไลค์ด้วย <laughs> ครับจะมาซอยปลานะท่านผู้ชมให้เป็นชิ้นนะท่านผู้ชม ซอย ท่านผู้ชมเสร็จแล้ว หั่นเสร็จแล้วนะท่านผู้ชม เราจะมาสู่การผัดแล้วนะฮะ อันดับแรกเราจะติดไฟฮะ โอ้โห โอ้โห ท่านผู้ชมตกใจหมด นะท่านผู้ชม เอา เอาไว้ เรามาทำให้กระทะมันแห้งครับท่านผู้ชมเพราะว่า ฝนมันรินนะท่านผู้ชมเห็นไหมเห็นฝนไหมท่านผู้ชม ดูฮะฝนรินตอนนี้ฝนรินฮะปลอกปอกแป๊กนี่ฮะเห็นไหมท่านผู้ชม นี่ฮะมาดูน้ำค้างก็ได้ท่านผู้ชมมาดู ดูน้ำค้างให้ท่านผู้ชมดูเห็นไหมฝนมันตกเห็นไหมน้ำค้างเห็นไหมดูใกล้ๆท่านผู้ชม เห็นไหม นี่นี่แหละท่านผู้ชม นั่นแหละโอเคตอนนี้ เราจะทำให้กระทะมันแห้งนะท่านผู้ชม เห็นไหมเห็นชัดไหมท่านผู้ชม
ดูแล้ว
อยู่แล้วอยู่แล้วท่านผู้ชม มาเราจะมาใส่น้ำมันลงไปนิดนึงนะ พอไหม โอเคประมาณนี้ฮะท่านอาจารย์เดียวบอก อย่างนี้เขาไม่ได้จ่ายนะฮะ น้ำมันพืช มรกต <laughs> เขาไม่ได้จ่ายเราจะเอาทางนี้ฮะ
อ่า
แล้วก็จะโชว์ทางทางนี้ฮะ โอเค เฮ้ยท่านผู้ชม อันนี้คือเครื่องแกงเรานะท่านผู้ชมมาดูใกล้ๆนี่นะฮะนี่นะฮะคือเครื่องแกงของเรา นี่นะฮะท่านผู้ชม นี่ครับ อันดับแรกเราก็จะใส่อันนี้นะฮะ มีตะไคร้ใบมะกรูด แล้วก็กระเทียมพริกนะฮะท่านผู้ชม นะครับ อืม ฝนมันตกนะฮะมันก็เลยปรอกปอกแป๊กนะฮะท่านผู้ชม
เอาออกแล้ว
อืม นี่นะท่านผู้ชมได้ยินหรือเปล่า
ต้องปวดใจ
อืม นี่ท่านผู้ชม
กระทะใหม่ให้กระทะใหม่ จะเป็นมันกระทะใหม่
โอ้ ท่านผู้ชมได้การแล้ว เราใส่ไปหมดนี่เลยฮะ
โอ้หอมว่ะ
เฮ้ยเราต้องใส่พริกแกงก่อนไหม ใส่พร้อมกันไหม
เออ กล้องก็อายมันนะ
อ๋อโอเคนะท่านผู้ชม
ไอ้เขาได้น้ำมันหมูหมดเลยว่ะ เชื่อดิ
อืม อืม อย่างนี้มาท่านผู้ชม
เราผัดแบบไม่ปรุงสุก
เดี๋ยวเราจะผัดแล้วก็อะไรต่อนะถ้าเดียว เอาปลาไหลไฟฟ้าของเราลงเลยใช่ไหม
ใช่
นี่เราชมดูใกล้ๆท่านผู้ชมปลาไหลไฟฟ้าจากตอนหมดไงฮะท่านผู้ชมทอด <coughs> ทอด ทอดกรอบไปเดี๋ยวทอดอย่างนี้นะท่านผู้ชม ลงไป คลุกคลุกชิ นี่นะท่านผู้ชม อืม
แล้วเราก็จะมาผัดผ้าผัดผ้า
ท่านผู้ชม ท่านผู้ชม ว้าว นี่ครับท่านผู้ชม ใบกะเพราของเรานะ เราจะมาใส่จานกันนะ ท่านผู้ชมดูใกล้ๆ ว้าว อืม อืม เอ้ยผมลืมลืมไปหนึ่งอย่างครับผมลืมชิมนะฮะท่านผู้ชม เดี๋ยวผมจะชิมนะฮะท่านผู้ชมมาดูใกล้ๆ ผมจะชิมแล้วฮะเอา อืมนี่ดีกว่านี่ครับท่านผู้ชมท่านผู้ชม อืมอืมได้งี้ป่ะอืมเฮ้ย ผ่านอร่อย หอมท่านผู้ชม อืม ลองไปทำดูกันได้นะฮะท่านผู้ชม อืม อืม เราไปกินกันเลย
A few moments later.
เอาละฮะท่านผู้ชม นี่ฮะ เสร็จแล้วนะท่านผู้ชมดูใกล้ๆ อือหือเดี๋ยวเราก็จะชิมกันนะฮะท่านผู้ชม นี่ครับ อืมท่านผู้ชมได้ยินหรือเปล่าท่านผู้ชมดูใกล้ๆ อืม อืม ผมว่าอร่อยนะท่านผู้ชม แบบ เผ็ด หวาน เค็มมันกรอบโอ้โหท่านผู้ชมครบนะท่านอองชิมนะฮะท่านผู้ชม มา ท่านอองชิมแล้วนะฮะท่านผู้ชมดูใกล้ๆ อืม เป็นไงท่านอองรสชาติ
หวานเค็มจาง
หวาน เนื้อหวานเค็มจาง เป็นไงอร่อยหรือไม่อร่อยอร่อยอืมคะแนนเต็มสิบให้เท่าไหร่ท่านออง
ห้าสิบครับ
ให้สิบโอ้โหปรบมือดังๆครับปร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 บ มาฮะท่านผู้ชมถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์นะหรือว่าถ้าใครอยากให้ผมทำคลิปอะไรก็อย่าลืมคอมเมนต์มาที่ด้านล่างเลยฮะ เอาละฮะคลิปนี้ก็มีเพียงแค่เท่านี้ฮะถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม กดไลค์นะฮะเมนูของเรา โอเค ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย